สองพศ
ค่ะ
นะฮะคือพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปองเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าแม่ถ้าพูดถึงเรื่องการเทศแล้วก็มีมุกตลกขบขันสอดแทรกไปด้วยเนี่ย เทศสายฮาเนี่ยอาตมาเคยมาก่อน
อืม
ต้องนึกถึงหลวงพ่อพยอมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะพูดคุยกับหลวงพ่อพยอมนะครับพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับ
ค่ะ
เจริญพรจ้ะ
นมัสการครับ หลวงพ่อพยอมครับ
เจริญพร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ย ของพระสองรูปคือพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปองหลวงพ่อติดตามข่าวสารมาตลอดเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังหลวงพ่อได้ได้พูดหรือก็คุยถึงเรื่องนี้ไว้เนี่ยหลวงพ่อคิดว่าณขณะนี้เนี่ยจนถึงขณะนี้เป็นยังไงฮะถึงขั้นมีคนจะไปฟ้องพศไปฟ้องมสบอกปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นสงฆ์เนี่ยฮะ
เรื่องนี้มันไม่ถึงขอขาดบาปตาย เป็นแค่อาบัติเล็กๆน้อยๆถูกกำหนิติเตียนชาวโลกติเตียนไม่ได้ขาดจากความเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นอาบัติ
ครับ
ค่ะ
ร้ายแรง เจตนาเนี่ยข้อสำคัญอยู่ที่เจตนา เจตนาท่านจะทำเพื่ออะไร
หลวงหลวงพ่อแล้วอย่างอย่างนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ย
แล้วเป็นไง
พระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัลย์ท่านจะต้องปรับ หรือว่าจะลดท่าทีลด ความตลกขบขันหรือว่าเสียงหัวเราะอะไรลงไหมฮะ
โอ้ย อาตมารู้จักท่านดีสององค์เนี่ยไม่ใช่พระดื้อด้าน
ครับ
ไม่ใช่พระหัวแข็ง ไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแล้วอีกอย่างนึงเดี๋ยวขอรออายุท่านมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึง
ครับ
ความสุขุมรอบคอบที่จริงอาตมาก็ยังแปลกใจว่ามหาไพวัลย์เนี่ยเป็นพระนักเขียนเป็นพระนักคิดนักวิชาการแล้วออกอาการสุขุมลุ่มลึกมาตลอดแต่พอเกิดมาสองท่านเจอกันรู้สึกท่าทีเปลี่ยนไปที่คนตำหนิ
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มากที่สุดที่อาตมาก็พลอยโดนด่าไปด้วยวันนี้ มีคนหาว่าพระพยอมให้ท้ายสององค์ปกป้องกันน่าจะมาออกร่วมกันสักทีเดียวสามองค์เลย
อืม โอ้อย่างนั้นเลย <laughs>
ก็ว่ามาวันนี้ว่ามาเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ หลวงพ่อคะขออนุญาตหลวงพ่อยังอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวจะคุยกับอีกสายหนึ่งเดี๋ยวคุยกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็อยู่ในสายกับเรา เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเพิ่มเติมด้วยนะคะ หลวงพ่อคะ เดี๋ยวหลวงพ่อฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อพยอมบอกว่าคุณศรีสุวรรณก็เปรียบเสมือนคนที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ คนที่ออกมาตำหนิติติงก็ถือว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้ ดังนั้นตอนนี้ยังเดินหน้าในการยื่นเรื่องใช่ไหมคะ ได้เห็นคุณศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเที่ยงว่ากระสุนมันยิงไปแล้วเนาะมันถอยไม่ได้
ครับ ครับครับก็ยังคงยืนยันตามแนวทางเดิมนะครับก็คือร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคมแล้วก็สำนักพุทธนะครับให้ดำเนินการนะครับแต่ว่าก็เห็นด้วยกับท่านพระพยอมนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้
ครับ
กล่าวเมื่อสักครู่ว่า การตำหนิติเตียนเนี่ยถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อ พระภิกษุนะในเรื่องต่างๆเหล่านี้
คุณคุณศรีสุวรรณครับหลวงพ่อพยอมด้วยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะเพราะว่าตอนนี้พระมหาไพรวัลย์ท่าน อยู่ในสายทางโทรศัพท์อาจจะมาทางวิดีโอคอลกับเราด้วยนะครับนมัสการครับพระมหาไพรวัลย์ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนฮะ
มีพระพยอมแล้วก็คุณศรีสุวรรณอยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับพระมหาไพรวัลย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าคุณ
ครับพระมหาไพรวัลย์ครับตกลง คุณศรีสุวรรณก็ยังยืนยันแหละก็จะยื่นหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละเราจะต้องลดท่าทีหรือว่าปรับบทบาทอะไรยังไงหรือว่าเห็นบอกจะไป
ไป
หาเวลานัดไปฉันกาแฟอะไรด้วยกันเนี่ยฮะ
ก็ลุงศรีผู้ การก็ลุงศรีบอก ไม่ได้เพราะเขา ตรงไปหลบหลังลุง นะฮะแต่ว่า
ครับ
ขอบคุณลุงศรีขอบคุณแม่แม่ ก็อาจจะมีความหวัง คนหนึ่งก็ไม่สบายใจไม่สบายใจก็ไปฟ้องก็เราก็จะรับฟังแล้วก็จะพยายามปรับแต่ก็ยืนยันนิดหนึ่งว่าถึงเราไม่ใช่ไก่เราก็ขันได้นะ
ครับ <laughs> ไม่ใช่ไก่ก็ขันได้นะ
ฮะคนมันเครียดกันเส้นเลือดในสมองมันจะแตกตายกันหมดแล้ว
ครับ
ทั้งแต่ โควิดทั้งอะไรช่วงนี้ขอก่อนว่าเดี๋ยว ช่วงนี้คนกำลังเครียดหนักๆขอให้ธรรมะที่มันมีมีมีอารมณ์ขันบ้างนิดๆเดี๋ยวหมดโควิดเข้าสู่
ครับ
ปกติจะจะขำน้อยลงแล้วทีนี้จะ
ครับ
ธรรมะอย่าง อย่างเดียวแล้ววันไหนสาระล้น ลุงศรีให้ไปฟังนะฮะถ้าลุงศรีไม่ฟังลุงศรีไม่ฟัง
อ้าวสัญญา
เดี๋ยวจะจะขำน้อยลงแล้วเหรอคะจะตลกน้อยลงเหรอคะ
สัญญาณไม่ค่อยดี
ไปฮะต่อไป
พระมหาไพวัลย์คะ
ไปฮะต่อไปถ้าเริ่มและเริ่มอะไรแล้วก็ คนรู้สึกว่าไม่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 จำเป็นต้องมีอารมณ์ขันมากขึ้นแล้วก็จะลดระดับลงฮะจะ
อืม
ครับ คือถ้าฟังจากพระมหาไพรวัลย์ท่านน่าจะหมายความว่าพอต่อไปคนเริ่มเข้ามาเยอะๆหรือว่ารู้จักกันมากขึ้นมีคนเข้ามาฟังธรรมะกันมากขึ้นก็จะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของธรรมะที่เทศที่สอนเพิ่มมากขึ้นประมาณอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งคุณศรีสุวรรณต้องอย่าลืมไปฟังนะพระมหาไพรวัลย์ท่านบอกตอนนั้น
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณ
ถึงไม่ฟังก็แท็ก ถึงไม่ฟังก็จะแท็ก
แท็กเลยนะ
ฟัง
คุณคุณศรีสุวรรณพร้อมพร้อมฟังใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่กาลที่จะมีโอกาสได้ฟังหรือไม่นะครับถ้ามีโอกาสก็จะรับฟังแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ก็คงจะไม่เพราะว่างานผมส่วนใหญ่แทบทุกวันก็จะมีงานร้องเรียนงานฟ้องคดีให้ชาวบ้านนะฮะก็
ครับ ครับ
ค่
อ่า
เลยไม่อาจจะไม่มีเวลามา
ะ
ครับ
ไปเฝ้าจดจำหรือเฝ้าอะไร การพูดการ
ครับ
<chuckles>
จาของพระมหาไพวัลย์หรอกครับ
ค่ะขออนุญาตหลวงพ่อพยอมค่ะขออนุญาตปิดท้ายแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นสำคัญก็คือที่คุณศรีสุวรรณพูดเอาไว้และพระมหาไพวัลย์ก็ได้พูดเอาไว้ก็คือประเด็นเรื่องของความตลกขบขันสอดแทรกไปกับการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยค่ะความตลกขบขันที่เหมาะสมในการเผยแผ่ธรรมะควรจะเป็นยังไงคะหลวงพ่อคะ
ครับ
สมัยมาทำนั้นก็คิดว่านั่นแหละสลับ ช่วงนี้ดึงวัยรุ่นเข้ามาพอนั้นเราก็ค่อยยกระดับขึ้นก็เหมือนเมื่อกี้ท่านมาในวันบอกว่าเดี๋ยวความเครียดโควิดมันจางก็จะนำเนื้อหาสาระอะไรที่ยกระดับอัปเกรดคำสอนอะไรที่ดีขึ้นมาช่วงขอเวลากาลเทศะจังหวะพูดง่ายๆเขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษตอนนี้ก็สร้างมหาไพวันกับ
ครับ
สมปองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเชื่อว่าวีรบุรุษก็คงกลับไปทำหน้าที่เดิม
ครับ
สุภาพ สมณะสารูป อะไรสมณะสัญญาเนี่ยท่านเหล่านี้ไม่ใช่พระดื้อ
ครับ
เดี๋ยวท่านก็ปรับตัวได้ตามยุคตามสมัย ไม่ใช่พระดื้อด้านแน่นอนมาเท่าที่รู้จักท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เราต้อง
ผมเกรง ผม
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ผม ผมเกรง
อ่ะ
คุณศรีสุวรรณค่ะ
ว่าผม
ครับคุณศรีสุวรรณ
ผมเกรงว่าขอเวลาอีกไม่นานเนี่ยนะครับจะติดลมบนนะครับ
อ่ะ
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วจะติดลมบน
พระมหาไพวันจะ พระมหาไพวัลย์จะจะติดลมบนหรือว่าจะเหมือนที่หลวงพ่อพยอมท่านบอกฮะ
ไม่ไม่ กราบเรียนไป กราบเรียนไปถึงเจ้า ไม่ดื้อนะ สงสารมากเป็นคุณอาจารย์แบกแล้วสงสารครับ
ครับ ไม่ดื้อแน่นอน
ไม่ดื้อ
<laughs> วันวันนี้เราเวลาเราได้เท่า
ไม่ดื้ออย่าง
ค่ะ
นี้จริงๆนะฮะ
เดียวทุกอย่างดีหมด
โอกาสหน้าคงต้องนิมนต์
ไม่ดื้ออย่างเดียวทุกอย่างดีหมด
ครับโอกาสหน้าคงต้องนิมนต์หลวงพ่อพยอมพระมหาไพวัลย์ได้สนทนากันใหม่แล้วก็ขอบคุณคุณศรีสุวรรณด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณศรีสุวรรณขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้านะครับหลวงพ่อพยอมพระมหาไพวัลย์ครับขอบพระคุณครับ
อืมเนี่ยนี่นะคะ
ครับ
คุณผู้ชม